สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่หญิงมาชวนทุกคนฝึกพูดบทสนทนาภาษาญี่ปุ่นง่ายๆ ตอนไปร้านหมูทอด ชุบแป้งเกล็ดขนมปัง หรือพูดทับศัพท์ก็คือหมูทอดทงคัตสึนั่นเองนะคะ มาฝึกกันเลยค่ะ すみません。注文をお願いします。ขอโทษทีค่ะ รบกวนขอออเดอร์หน่อยค่ะ หรือขอสั่งหน่อยค่ะ はい、どうぞ。ค่ะ เชิญเลย とんかつ定食を一つお願いします。รบกวนเอาเซตหมูทอดทงคัตสึหนึ่งชุดค่ะ หรือหนึ่งที่ ฮิโตสึเป็นหนึ่งที่นะคะหนึ่งชุด คาชิโกมาริมาชิตะ รับทราบค่ะ อันนี้เป็นรูปยกย่องนะคะ ความหมายเดียวกับคำว่าวาคาริมาชิตะ วาคาริมาชิตะนี้จะเป็นภาษาทั่วไปนะคะ สุภาพทั่วไป แต่ถ้าคาชิโกมาริมาชิตะเป็นภาษาที่งานบริการนะอย่างนี้เขาจะใช้นะกันนะคะご飯の量はいかがいたしますかแล้วปริมาณข้าวจะยังไงคะ普通盛り大盛りが選べます普通盛りก็คือปริมาณธรรมดา大盛りก็คือปริมาณมากหรือเยอะ選べますก็คือสามารถเลือก ตรงนี้คือเลือกได้ระหว่างปริมาณธรรมดากับปริมาณเยอะ普通盛りでお願いしますงั้นเอาปริมาณธรรมดา ให้普通盛りですねพนักงานที่ร้านอาหารนะคะ หรือตามร้านขายยาหรือตามห้างเงี้ย เวลาลูกค้ายื่นของให้อะไรเงี้ยเขาก็จะ confirm กับลูกค้านะคะคำด้วยคำพูดหรือ body language อะไรก็ตาม แต่ใดๆแล้วเราควรจะจับใจความให้ได้เนาะ อันนี้เขาก็เป็นการ confirm ออเดอร์ที่เราสั่งไปนะคะ ว่าเอาแบบธรรมดานะ他にご注文はございますかแล้วมีออเดอร์อื่นๆที่อยากจะสั่งไหมそれと味噌汁は七味の味噌汁に変更できますかแล้วนอกไปจากนั้นแล้วสามารถเปลี่ยนซุปมิโซะเป็นซุปมิโซะหอยตลับได้ไหมให้七味の味噌汁に変更可能ですได้ค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นซุปมิโซะหอยตลับได้じゃあ変更でお願いしますงั้นรบกวนเปลี่ยนให้ด้วยนะかしこまりましたรับทราบค่ะお飲み物はいかがいたしますかแล้วเครื่องดื่มล่ะว่าอย่างไร水で大丈夫ですน้ำเปล่าโอเคค่ะありがとうございます少々お待ちくださいขอบคุณค่ะ กรุณารอสักครู่ มาดูความหมายของคำศัพท์กันเลยค่ะ すみません ก็คือขอโทษหรือขอรบกวน หรือขอโทษเวลาเราเราเรียกใครนะคะ ที่ร้านอาหารเนาะ เรียกพนักงานเสิร์ฟ 注文 การสั่งอาหารหรือการสั่งซื้อ お願いします กรุณาด้วยหรือขอให้ เทโชคุ เซตอาหารหรืออาหารชุด ฮิโตสึ หนึ่งอัน โกฮัง ข้าว เดี่ยว ปริมาณ ฟุจืโมริ ขนาดธรรมดา โอโมริ ขนาดใหญ่ เอราเบมัส เลือกได้ มิโซชิรุ ซุปมิโซะ จิจิมิ หอยตลับ เฮงโค การเปลี่ยนแปลง คาชิโกมาริมาชิตะ รับทราบ โอโนมิโมโนะ เครื่องดื่ม ก็คือคำว่าโนมิโมโนะ แปลว่าเครื่องดื่มเหมือนกันนะคะ แต่พอเติมโอเข้าไปมันก็จะเป็นแบบยกย่อง คนญี่ปุ่นจะแบบมีเติมคำว่าตัวฮิรากานะเนาะ โอ แล้วก็โกะไว้วางไว้หน้าคำนาม เราไม่สามารถทำเองได้นะคะ เราต้องจำเท่านั้นเนาะว่าคำนามไหนใช้กับโอหรือโกะนะคะ อีกครั้งอะเป็นอย่างไร ใช้ถามว่าต้องการหรือไม่นะคะ มิจิน้ำเปล่า โชโชก็คือเล็กน้อย ก็คือรอเล็กน้อย มันก็จะเป็นเซตคำใช้กับคำว่าโชโชโอมาจิโกดาไซ กรุณารอสักครู่ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นแบบเป็นรูปแบบประโยคสนทนานะคะ ยังไงลองฝึกดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ